สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผม ทั้งฝนทั้งลมเลยครับผมนางกลัวมาก เลยอยู่เป็นเพื่อนนางนะครับผม เกือบจะ สิบแปดนาฬิกากว่าแล้วครับผม มืดฝนก็ตกลมก็แรงก่อนหน้านี้นะครับผม ก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนนางนะครับนางกลัวมากเลย ช้างเวลากลัวก็อาศัยคนนะครับอาศัยควานเจ้าของ เจ้าของเวลากลัวก็อาศัยช้างเหมือนกันนะครับผม อยู่ในป่าอยู่ในที่มืดเราก็อาศัยช้าง ช้างเวลาเจอ เหมือนกับ ลมพายุอะไรมาอย่างนี้ก็หาที่พึ่ง เราก็อยู่ข้างๆเขา เป็น คอยแนะนำเขาคอยบอกเขาว่าอย่ากลัวอย่ากลัวคนเดียวมันก็ผ่านไปนะครับ ก็เลย ต้องอยู่เป็นเพื่อนนะครับผม ลมก่อนหน้านี้ลมมากลมแรงนะครับ ยอดไม้ ว่าสั่งหลังคา จะบินไปก็ได้ โอ้ยถือว่า นางนางก็วิ่งวนไปวนมานะครับผม ผมก็เลยต้อง กำลังจะเข้าบ้านแล้ว โอ้ยวน ลมมาตึ้งตึ้ง ผมก็เลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อนนางก่อนนะครับ ให้นางอุ่นใจก่อนนะครับผม อืม เวลาค่ำคืนบางครั้งเราก็ต้องอาศัยช้าง ช้างก็นำทางเราไป เวลา นี้เราช้างก็อาศัยเราเหมือนกันนะครับผม มีควานมาอยู่ด้วยก็ยังอุ่นใจนะครับ ก็ปล่อยอยู่ตัวเองแล้วก็วนหน้าวนหลังอยู่ ตกหนักนะครับผมมืดทึบมาเลยนะครับผม น่าจะได้ไลฟ์พรุ่งนี้นะครับผม ตอนเช้า ตกหนักเหลือเกิน ตอนเช้าทั้งวันไม่ตก พอค่ำมา มืดมาเลยครับผม ทางทิศตะวันตก มืดมาเลย ดีนางยังไม่แฉะเท่าไหร่นะครับผม มาจากด้านนู้น ด้านนี้ก็มีรองรับอยู่นะครับ ยังพอมีที่ยืนที่นอนนะครับ ก็จะเข้าบ้านแล้วเมื่อกี้เนี่ย เตรียมตัวจะเข้าบ้านแล้ว มืดมา ลมมาก่อนเลยลม โอ้ก็เลยเดินกลับ เข้ามา มองดูนางกลัวมาก นางวิ่งไปวิ่งมา เดินหันไปทางนู้นหันไปทางนี้ ก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนนางก่อนนะครับ ให้ฝนสาก่อน ให้นางนิ่งก่อนค่อยกลับบ้าน บ้านก็อยู่จากนี้ไป ประมาณสองร้อยเมตรนะมั้ง ก็มืดมาแล้วนะครับผม หลังคาไม่เปียก ก็มีเปียกบริเวณนี้นิดหนึ่ง บริเวณยืน คนมันสาด โอเคอยู่ก็ไม่เปียกไม่แฉะมากโอเคนะครับ มืดแล้วด้วยนี่ ก็ออกมาจากตรงนู้นก็มาเล่นน้ำเล่นน้ำเสร็จก็เข้าบ้าน เข้าบ้านก็จัดเตรียมอาหารไว้ จัดเตรียมอาหารไว้เสร็จก็ ก็จะออกมาไล่ตอน ทุ่มครึ่งไอ้ หกโมงครึ่ง หันไปมืดตึ๊บมาเลยลมมาก่อนวื้อวื้อวื้อโอ้ไม่ใช่แล้ว ก็เลยกลับมาอีก หรือจะได้ ขายว่าวันนี้ ถ้านางนางให้นางได้กินก็ดีแล้วนางไม่มีกินนะครับผม กินอิ่มก็นอนหลับ ถ้าฝนหยุดก็ ตอนทุ่มกว่าก็น่าจะพอได้นะครับผม ก็น่าจะขายได้นะฮะ ที่แรกก็ตกใจนึกว่าจะไม่หยุด เริ่มมืดแล้วนะครับผมโอเคนะครับผม แต่คอยติดตามนะครับผม ฝากคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม